แล้วอาคนเนี้ยเขาโมโหแรงอะเขาเอาไอ้ขวานน่ะฟาดไปที่ก๋งคือเขาวิ่งไปลงน้ำไปเลยแล้วเขาก็จมน้ำหายไปเลย
โอ้
ลงไปตั้งแต่เที่ยงอะเจออีกทีก็ประมาณ
อา
3 ทุ่มนกร้องดังมากนกเป็นเสียงนกแสกอะแล้วฝนก็ตกพายุก็แรงมากแล้วโลงแตก
อืม ฮะ
โลงแตกด้วย
สวัสดีแก๊งสัมภเวศิลป์ทุกคนครับ ตอนนี้ผมได้เปิด Pre-Order เสื้อรุ่นแรกแล้วนะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องเนาะ ก็สามารถสนับสนุนช่องผ่านเสื้อตัวนี้ได้ ตัวที่ลายเสื้อเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ตามนี้นะครับ แต่ว่าในโลโก้ก็จะมี drawing ลายหลอนๆอยู่ในโลโก้ด้วย ไม่ใช่แค่โลโก้แล้วแบบเป็นสีแดงปกตินะ ข้างในถ้ามองดีๆก็จะมีแบบการวาดหลอนๆใส่ลงไปด้วย รวมถึงลายด้านหลังครับ คนที่มาลงชื่อใน Discord ที่ลงชื่อรุ่นที่1เนี่ย ก็จะมีรายชื่ออยู่บนหลังเสื้อด้วย เพื่อที่ผมอยากจะให้ทุกคนที่มีส่วนร่วมในการให้ช่องนี้เนี่ยขึ้น 100,000 Subscribe ผมจะใส่รายชื่อทุกคนที่ลงชื่อใน Discord นะครับ ถ้าทุกคนสนใจที่จะลงชื่อก็สามารถมาลงชื่อได้ที่ Channel ลงชื่อรุ่นที่ 1 แล้วก็มาพิมพ์ชื่อลงได้เลย แล้วผมก็จะอัปเดตตลอดว่าอ่ะตอนนี้ลงชื่อถึงคนนี้คนนี้แล้วนะ แต่ว่าผมไม่ได้บังคับว่าคนที่ลงชื่อจะต้องซื้อเสื้อนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้อง pre-order เสื้อผมก็ได้ ผมแค่อยากจะให้เสื้อรุ่นที่1เนี่ยผมจะทำครั้งเดียว และอยากให้มันเป็นครั้งเดียวที่ทุกคนนะมีส่วนร่วมกันทั้งหมด ในการทำให้ช่องมันถึง 100,000 Subscribe ครับ ก็ถ้าใครสนใจที่จะ pre-order เสื้อก็สามารถทักเพจสัมภเวศิลป์มาได้เลย หรือว่าทักแชทใน Discord ผมมาก็ได้นะครับ
ใช่ไม่ได้เปิด
ช่วงที่แบบเด็กมากๆเลยจำได้ไหมว่าแบบ กี่ขวบอะไรเงี้ย
ช่วงประมาณประถมต้นนั่นแหละ
โอ้โฮเด็กมาก
ช่วงประถมต้นเลยประถมต้นประถมปลายก็คือเราก็คือย่าอยู่ที่บอกจังหวัดได้เนาะที่กาญจนบุรีแล้ว
เออบอกจังหวัดได้ โอ้โฮ แรงเลยอา
เป็นอำเภอที่แบบเป็นอำเภอที่อยู่ลึกอยู่แถวแบบแถวป่าแถวเขาอะไรเงี้ยแล้วในช่วงวัยเด็กอะไฟฟ้าคือเข้าไม่ถึงเลยนะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากแล้วบ้านย่าอยู่ตรงทางแบบเป็นทางสามแพร่งพอดีเลยเหมือนว่าเป็นถนนอย่างเงี้ยเป็นถนนตัวทีใช่เปล่า
อา อา โอ้ อา
แล้วบ้านย่าก็จะอยู่ตรงแบบตรงหัวมุมเนี่ย
อา ตรงกลาง
พอดีเป๊ะใช่แต่ว่าลักษณะ
แล้วตอนนั้นที่ฟางกลัวไหม
ตอนนั้นกลัวไหมเหรอ
แบบเฮ้ยมันคืออะไรอะไรเงี้ยรู้สึก
มันก็เหมือนมันไม่ได้กลัวอะตอนนั้นมันไม่ได้รู้สึกกลัวมันรู้สึกเหมือนแบบมันเหลือเชื่อมากกว่ามันรู้สึกว่ามหัศจรรย์นะเพราะว่าตอนนั้นเกริ่นก่อนว่าที่บ้านย่าใช่ไหมเขาก็ไม่ได้เป็นตำหนักแต่ว่าเขาก็จะมีเหมือนมีโต๊ะบูชาโต๊ะอะไรที่แบบโต๊ะทำพิธีของเขาที่แบบว่าอยู่แค่ในบ้านน่ะ
<unintelligible> อา อืม
เออเราก็จะเห็นบ่อยๆบางครั้งก็มีแบบอยู่ดีย่าก่อนจะเข้าเขาจะมีอาการแบบไอสำลักแล้วก็เหมือนจะอ้วกคล้ายๆแบบ
อะฮะๆ
หมอปลาแต่ว่าจะไม่ใช่แบบนั้นนะจะรู้สึกว่าทรมานมากกว่าแล้วเขาก็จะ
อาๆ
นั่นแหละก็จะมีหลายคนเข้ามาหาเขาได้เลยอะ
เคยเห็นอาการแบบว่า
เราเห็นอย่างนั้นมาตั้งแต่เด็ก
เสียงเปลี่ยนอะไรงี้เปล่าพี่เหมือนหนังเปล่า
ๆเสียงเปลี่ยนไหม
เหมือนหนังแบบเสียงเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งแล้วพฤติกรรมเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
พฤติกรรมเปลี่ยนแต่ว่าเสียงเนี่ยมันก็ผิดจากเดิมที่เคยพูดอะ
อาๆ
เออ มันเป็นอย่างงั้นบางครั้งอยู่ดีๆก็อยู่ดีๆย่าก็โอดโอยแล้วก็ร้องขึ้นมาแล้วก็บอกว่าแบบเจ็บแล้วก็รู้สึกเขาก็แบบโดนแทงโดนแทงแล้วเขาก็ไปนั่งทำพิธีที่โต๊ะแล้วก็เหมือนแบบเชิญให้เข้ามาเต็มตัวเลยเงี้ยก็สามารถแบบคุยแล้วก็เล่าเรื่องราวได้หมดเลยอะ
อะฮะๆ ก็คือทั้งที่ปกติพฤติกรรมย่าไม่ได้เป็นคนแบบนั้นไม่ได้เป็นแบบ
ไม่ใช่อย่างงั้นเลยไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นเลย
อ๋อพฤติกรรมเปลี่ยน
ใช่เนี่ยนี่คือความภาพจำของเราตั้งแต่เด็กๆเลยอะแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราค่อนข้างจะผูกพันกับเรื่องที่มันใกล้ที่มันไม่ใช่โลกของเราอะ
อาๆ
มา
เออๆๆงั้นแสดงว่าพี่ฟางก็เชื่อว่าวิญญาณมีจริงเปล่า
ตลอดอืม เชื่อว่ามีจริง
คือ100%เลยเปล่า
100%
โอ้โฮอะฮะแล้วมีเหตุการณ์อะไรที่พลิกผันความเชื่อนี้แบบว่าเฮ้ยเออมีจริงว่ะเคยมีเหตุการณ์ไหนที่แบบอาลองช่วงเด็กๆก่อนมีเหตุการณ์อะไรที่แบบเจออะไรแบบนี้แบบ
ก็คือแบบ ช่วงเด็กๆเหรอ อย่างปกติอย่างที่ฟังเคยบอกมีเซนส์ใช่เปล่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นเป็นคนเป็นรูปร่างเป็นอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่อะมักจะได้กลิ่นว่าแบบแล้วมันจะรู้สึกได้ว่าเขามาอยู่ใกล้อะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่มันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง
อา อะฮะ
อันนี้เกี่ยวเนื่องกับเรื่องแบบเรื่องเวรกรรมด้วยอะ
อาๆยังไงครับพี่
เรื่องแรกเลยที่รู้สึกเลยว่า เราเชื่อ100%น่ะเพราะว่าพ่อเราอะมีพี่น้องเยอะประมาณ11คนมีพี่น้อง11คนแล้วคราวเนี้ย
โอ้โฮอา
มีน้องชายคนเล็กของพ่ออะเขาค่อนข้างเป็นคนที่แบบหัวรุนแรงหน่อยแล้วก็ตอนช่วงนั้นก็กินเหล้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นเขาทะเลาะกับก๋งก๋งก็คือปู่อะที่เมืองกาญนะที่อยู่ที่เมืองกาญเรื่องราวก็ทะเลาะกันแล้วอาคนเนี้ยเขาโมโหแรงอะ
อา ครับ
เขาเอาไอ้ขวานน่ะฟาดไปที่ก๋งแต่ว่าไม่ใช่ตรงด้ามคมนะตรงด้านที่มันไม่คมอะฟาดตีเข้าไปที่หัวก๋งก็แบบเอามือบังเอามืออะไรไว้อย่างงี้ใช่เปล่าแล้วก็แบบแขนแตกหัวแตกเย็บหลายเข็มเลยอะคือแบบเละเทะไปหมดเลยอะซึ่งตอนนั้นน่ะญาติทุกคนโกรธมากโกรธแบบไม่ให้อภัยเลยอะทำไมแบบ
ฮะ อาๆ เออ
แล้วก๋งก็แก่แล้วตอนนั้นก็อายุประมาณ60กว่า70อะประมาณนั้นน่ะเกือบๆอะ
เออ
แล้วก๋งเป็นคนใจดีมากแล้วตีอะแล้วคราวเนี้ยทุกคนโกรธมากเลยใช่เปล่าแล้วเขาก็เหมือนแบบออกจากบ้านไปช่วงนั้นออกไปอยู่ที่อื่นไปเช่าบ้านอยู่ที่อื่นแล้วก็เขาอะ อาคนเนี้ยมีพฤติกรรมแปลกๆเขาเครียดตอนแรกเขาเครียดก่อนเขาก็ดื่มเหล้าใช่ไหมแล้วเขาคนเนี้ยเขาก็เหมือนเป็นคนแบบอยู่ดีๆเขาชอบพูดคนเดียวแล้วก็ชอบโวยวาย
อืม อะฮะ
แล้วก็วิ่งวิ่งหนีหมายถึงว่าวิ่งแบบเหมือนว่าตัวเองโดนทำร้ายอะตะโกนแบบช่วยด้วยมาทำร้ายแล้วบางครั้งก็มาคุยกับเรามาคุยกับแม่เราว่าแบบเนี่ยมีคนหนึ่งอะตามเข้ามาเนี่ยอยู่ในกระเป๋าเสื้อเนี่ยตอนเนี้ยคือเหมือนแบบถ้ามองตอนนั้นน่ะคนก็เข้าใจเหมือนแบบเอ๊ะเป็นเพราะว่าเมาเป็นเพราะว่าฤทธิ์เหล้าหรือเปล่าใช่เปล่าแต่เขาก็ไม่ได้กินเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะแต่พฤติกรรมอะจากคนปกติอะอยู่ดีๆก็เหมือนเป็นคนแบบเป็นคนเพี้ยนเป็นคนเหมือนเห็นอะไรอยู่ดีๆก็วิ่งไปทางนู้นวิ่งไปทางนี้วิ่งเข้าป่าช้าบ้างไปตะโกนว่าแบบได้ยินเสียงคนนู้นคนนู้นตายแล้วคนเนี้ยมีงานศพที่บ้านนั้นด้วยทั้งๆที่บ้านนั้นไม่ได้มีอะไรอะ
อา อาครับ อืม
เขาเปลี่ยนไปอะจนทุกคนเริ่มแบบเริ่มมองกันแล้วญาติพี่น้องของพ่อนะป้าๆลุงๆฟางเนี่ยเขาก็ โอเคเขาเริ่มอาการไม่ค่อยดีอะให้อภัยดีกว่าแล้วก็เอามาไว้อยู่ที่บ้านพอมาอยู่ที่บ้านน่ะเขาก็เริ่มมีอาการมากขึ้นเว้ยเขาก็เริ่มโวยวายเริ่มเหมือนแบบมีคนไล่ฆ่าเขามีคนวิ่งไล่ตามเขาเขาเหมือนเขาโดนเขาเล่าให้ฟังว่าเขาโดนไล่ยิงเขาโดนไล่แทงเนี่ยเขาไปนอนอยู่ในไร่ตอนตรงแถวบ้านมันเป็นไร่อ้อยเยอะใช่เปล่า
ครับๆ
เนี่ยเข้าไปแล้วมีหนามทิ่มออกมาเต็มไปหมดเลยคือแบบจากคนปกติอะอยู่ดีคือแบบพูดอะไรแบบทั้งๆที่เรามองจากสายตาเราคือเราไม่ได้เห็นอะไรนึกออกเปล่า
เออๆๆ
เออแล้วคราวเนี้ยเขาก็รู้สึกเหมือนเขารู้สึกผิดอะเขาก็ยังวิ่งอยู่เว้ยวิ่งไปวิ่งมาเป็นอย่างงั้นน่ะเป็นหลายเดือนเลยนะเป็นหนักขึ้นจนล่าสุดอะคือเขาวิ่งไปลงน้ำไปเลยแล้วเขาก็จมน้ำหายไปเลย
โอ้
ลงไปตั้งแต่เที่ยงอะเจออีกทีก็ประมาณสามทุ่ม
เออ ก็คือระหว่างนี้มีการหาเปล่าพี่
เขาก่อน หาคือก่อนหน้าเนี้ยเขาบอกอยู่ว่าเขารู้สึกผิดกับพ่อก็คือกงฟางนะเขารู้สึกผิดเดี๋ยวเขาอะจะไปหาปลาให้ก๋งมาทำกับข้าวให้
อา เขาพูดจากปากเขาเองเลยเหรอ
อยู่ดีๆ ใช่เขาพูดจากปากเขาเองจากคนที่แบบ
เออๆๆ
จากคนที่ตีก๋งไปแล้วก็เป็นแล้วก็ก้าวร้าวแล้วอยู่ดีวันนั้นน่ะเขาพูดว่าเขาแบบเขารู้สึกผิดเขาอยากทำกับข้าวให้พ่อกินอะไรอย่างเงี้ยจะไปหาปลาเขาพูดกับคนที่บ้านไว้แบบนี้แล้วนั่นแหละก็คือหายไปเลยซึ่งทุกคนน่ะก็พยายามตามหาตอนแรกก็ไปหาทั่วเพราะปกติเขาจะมีพฤติกรรมแบบอยู่ดีวิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่ใช่เปล่า
ก้าวร้าว เออ เออ
แล้วคราวเนี้ยเขาเอะใจคำพูดเนี้ยว่าจะไปหาปลาเขาก็ไปที่บ่อน้ำซึ่งไอ้ทางสามแพร่งตัวทีที่บ้านน่ะมันเป็นอย่างงี้ใช่ไหมบ้านน่ะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะตรงนี้นะแล้วก็ตรงข้ามอะตรงเนี้ยมันจะเป็นบึงน้ำใหญ่ๆ
ครับ อืม
ซึ่งมันใกล้บ้านมากอะมันแค่ข้ามถนนไปเองอะเขาไปหาหาเท่าไรก็หาไม่เจอจน
อา
ก็จนนั่นแหละจนสามทุ่มอะแล้วก็เจอก็คือจมน้ำตายแล้วเรื่องมันก็แบบมันก็เป็นเรื่องที่แบบเป็นเรื่องของเวรกรรมใช่เป็นเรื่องแปลกแล้วใช่เปล่าแต่มันแปลกหลังจากนี้เว้ยมันแปลกตรงที่ตอนที่แบบทำศพอะงานศพอะคือเขาไม่สามารถที่จะฉีดยาฟอร์มาลีนหรือว่าอะไรได้แล้วอะเพราะว่าศพมันค่อนข้างจะแข็งแล้วก็อืดแล้ว
เออ แปลก เออ อะฮะ อา
แล้วบ้านนอกอะคือสมัยย้อนไปหลายปีมากๆอะบ้านนอกอะมันแล้วตรงนั้นมันไฟฟ้าเข้าไม่ถึงอะสัปเหร่ออะเขาก็เลยแบบใส่ถุงดำโรงเย็นก็ไม่มีใส่ถุงดำไว้แล้วก็มัดแล้วก็ทำพิธีศพใช่ไหมแล้วปรากฏว่าคืนนั้นน่ะนกร้องดังมากนกเป็นเสียงนกแสกอะที่ร้องแแสกแสกอย่างเงี้ย
อาๆ เออๆๆ
ร้องวนวนวนอยู่ที่บ้านแล้วฝนก็ตกพายุก็แรงมากแล้วคือแบบ
อืม อ๋อ
คือเข้าใจความแบบ ศพแบบขึ้นอืดอะ แล้วไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนแล้วไม่ได้อยู่ในโรงเย็นน่ะ
อา
กลิ่นน่ะมันอบอวลกลิ่นมันแรงมากกลิ่นมันแรงแบบแรงมากๆเลยอะแล้วทำไมรู้เปล่าโลงแตก
ฮะ
โลงแตกด้วย
อาแตกได้ไงอะ
นึกภาพนึกภาพ คือเหมือนแบบมันแบบบวมปริใหญ่แล้วก็โลงแตกอะคือเขาไม่ได้คือมันเป็นแค่โลงแบบโลงไม้ที่ไม่ใช่โลงเย็นน่ะเนทนึกออกเปล่าเออ
เออเออ
มันแตกเลยเว้ยแล้วทุกคนก็แบบ ต้องแบบแล้วกลิ่นก็แรงมากอะจนเขาต้องติด
นี่เหมือนแบบมีคนไม่ให้ทำพิธีเลยอะ
ใช่ใช่
เออ
เนี่ยแหละสิ่งที่เราคิดอะว่าทำไมถึงดูรุนแรงขนาดนั้นน่ะ
ใช่ๆ
ทำไมถึงน่าสงสารแบบ นึกออกเปล่ามันดูแบบไม่ปกติอะแล้วเขาก็ไปติดต่อขอโรงเย็นขออะไรเงี้ยก็โอ้โฮยากมากอะต้องเข้าเมืองเข้าอะไรไปตอนนั้นอะนะไปก็หลายวัดเลยเขาก็แบบไม่ว่างบ้างเต็มบ้างอะไรอย่างเงี้ยจนได้มาแล้วซึ่งแบบเขาก็ต้องแพ็กใหม่แพ็กใหม่อะแล้วมันก็เป็นอะไรที่ติดตาเหมือนกันนะตอนนั้นน่ะน่ากลัว
เออ อืม
แล้วตอนที่ได้โลงแล้วก็ได้แบบได้เผาแล้วอะไรเงี้ยคือโลงเย็นที่ได้มา เขาห้ามสัปเหร่อแบบห้ามให้ใครเข้ามาดูห้ามให้ใครเข้าใกล้เลยอะคือเหมือนว่าน้ำเลือดน้ำหนองอะไรแบบ เต็มไปหมดครึ่งโลงได้อะครึ่งโลงได้ที่น้ำเสียที่มันออกมาซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบมันน่ากลัวน่าสยดสยองมากเลยอะ
เออๆเข้าใจ
แล้ว
คือเขาจะมีการแบบว่าให้ญาติขึ้นไปดู
ใช
ก่อน่ เผางี้ใช่ไหมอ๋อเขาห้ามเลยใช่เปล่า
ใช่ เขาห้ามแล้วคราวเนี้ยอย่างที่บอกไปว่าย่าเป็นร่างทรงว่าเวลาแบบมีใครแบบอยากเข้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็เข้าแล้วเขาก็ร้องไห้อาคนเนี้ยมาเข้าย่ามาเข้าย่าแล้วย่าร้องไห้ใหญ่เลยวันที่แบบวันที่ในช่วงวันพิธีอะ
เออ อืมๆ เออๆ
ร้องไห้ร้องไห้แล้วก็รู้สึกก็พูดออกมาเลยว่าเสียใจแบบรู้สึกผิดแล้วก็เสียใจมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามแบบญาติๆที่นั่งล้อมย่าไว้อะก็ถามว่าแล้วจะกินเหล้าไหม เอาเหล้าไหมเอาบุหรี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า
อืม
ไม่เอาแล้วไม่กินเหล้าไม่อยากกินเหล้าแต่ว่าขอบุหรี่แล้วย่าก็นั่งดูดบุหรี่อะทั้งๆที่แบบย่าไม่ใช่คนดูดบุหรี่อะนั่งดูดบุหรี่เป็นซองอะเออเราก็แบบเราก็เพิ่งจะเคยเห็นปกติก็มันไม่น่าเชื่อก็นั่งดูดนั่งดูดบุหรี่แล้วก็เครียดเขาก็บอกว่าเขาเครียดแล้วเขาก็เสียใจมากที่พูดผ่านย่ามานะ
อืม เออๆๆๆ เออ อะฮะๆ
แล้วคราวเนี้ยเขาก็บอกว่าอายุขัยของเขาอะยังไม่ถึง
อืมๆ
แต่เขาวิญญาณเขาอะไปไหนไม่ได้เขาอะจะต้องไปอยู่ใน สัตว์ก็คือนกเขาบอกย่ามาว่าวิญญาณเขาอะจะต้องไปอยู่กับนกตัวหนึ่งที่จะทำให้กลับบ้านได้เออเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็ได้รับรู้แล้วว่าเออๆมันเป็นอย่างงี้ใช่ไหมแล้วปรากฏว่าวันนั้นน่ะพอทำพิธีที่วัดอะไรเสร็จแล้วเผาวันเผาเสร็จแล้วใช่เปล่าล้างโลงล้างอะไรที่บอกว่าน้ำมันเยอะอะเสร็จแล้วก็กำลังจะกลับบ้านกันกลับบ้านบ้านย่านี่แหละฟางก็นั่งรถไปกับพ่อกับแม่แล้วก็น้องแล้วก็มีแบบลูกพี่ลูกน้องอยู่กันหลายคนเหมือนกันนะอยู่ดีๆอะก็มีนกตัวใหญ่มากตัวหนึ่งอะบินมาโฉบหน้ารถแล้วก็มายืนอยู่ตรงถนนน่ะ
เออ อืม
แล้วเป็นนกที่รู้สึกว่าตัวใหญ่มากมายืนอยู่อย่างนั้นน่ะแบบอยู่ดีๆรถวิ่งอยู่อะมายืนจนเราต้องจอดอะจอดแล้วก็นกตัวนั้นน่ะก็คือมองหน้าจ้องหน้ามาทางรถตลอดเลยไม่กลัวไม่มีท่าทีว่าจะกลัวเลยก็มองก็จ้องแบบนั้นน่ะเราก็ไม่กล้าทักไม่มีใครกล้าทักคือทุกคนแบบได้ยินข้อมูลมาก่อนหน้านี้แล้วนึกออกเปล่า
เออๆ เออ
ก็คิดว่าแบบสงสัยคงจะใช่แน่ๆเลยอะ
อาเออใช่
ก็ได้แต่เงียบใช่เปล่าแล้วก็ไม่ยอมไปสักทีจนพ่ออะพ่อก็คือเป็นพี่ชายของอาใช่ไหมเขาก็บอกว่าโอเคงั้น กลับบ้านกลับบ้านนะ
อืม
เอออยากกลับบ้านใช่ไหมกลับบ้านนะเท่านั้นแหละเขาก็บินขึ้นแล้วก็บินตามไปที่บ้านไปร้องอยู่ที่บ้าน
อา เออบินตามรถไปเลยเหรอ
เออ ใช่
โอ
แล้วคือแบบเราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นเหมือนจิตที่แบบย้ายไปแล้วก็ยังไปไหนไม่ได้อะ
้ อะฮะ
นี่คือเรื่องแรกที่รู้สึกว่า มันค่อนข้างจะชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยที่เรารู้
อาโลกแบบนี้น่าจะมีจริง
ใช
แล้วนะ
่